ชอบชอบชอบ
เฮ้ยเธอรักเราเหรอเนี่ยเอ้ย
ชอบชอบผู้ชายพูดอีสาน
อ๋อ อ๋อ ชื่อไกด์ครับ
เออ ไก่ไก่
ไก่ไก่ไม่ใช่ไก่ไก่อันนั้นมันโหมันต้องร้องกระตากกระตากนะเธอโอ้โห พ่อแม่เราตั้งให้ชื่อไก่เธอไปเรียกเราไก่ได้ไงเนี่ย
บ้าเราไม่ได้พูดว่าไก่ดิ
เอาเอาเหรอเอาเหรอหูหาเรื่องหูหาเรื่องขอโทษ อันนี้เธอกำลังเขียนอะไรเนี่ย
การบ้าน
อ๋อเฮ้ยเราช่วยทำเปล่าเธอ
เอาดิเอาไปทำเอาดิ
อ่ะ เป็นเป็นวิชาอะไรเนี่ย
อันเนี้ย
หูการบัญชีหูบัญชีขั้นสูงไม่ยากไม่ยาก
อืม
เราเราจะไม่ทำที่บ้านเราจะขึ้นไปทำที่หอชั้นแปดมันจะได้สูงสูง
ไม่ยาก
อ่ะ
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ก็ก็เขาบอกให้ทำชั้นสูงอะ
พูดเอ้ยไม่เอาไม่พูดเรื่องนั้น เครียด
อันนี้เล่นบ่อยไหมครับเนี่ย
อืม
เพิ่งเข้ามาเล่น
เนี่ยเพิ่งเข้า เพิ่งเข้ามาเล่น
เจอเราคนแรกเลยเหรอ
อืม
อ๋อคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ย
ก็นั่งบ้านไปด้วยแล้วก็แบบเออใครชวนคุยก็คุย
อ๋อถ้าเราชวนไปเที่ยวไปเที่ยวไหม
ที่ไหน
สิอื้อหือที่ไหนถ้าด้วย <laughs> ไปนี่เราต้องไปไอ้นี้ เอ่ออิสราเอล
คนเดียวเลย
เอ้ยไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอ
เธอไปคน
เราจะพาทุยจะพาจะผ่าวะเราจะพาเธอไปฝ่าลูกกระสุนลูกระเบิด
ลำบากลำบาก ลำบาก
<laughs>
มาวุ่นตัวเอง
เธอเธอไม่ยอมลำบากเราเหรอเนี่ย เธอไม่ยอมลำบากกับเราเหรอ
เดี๋ยวเรา
ฮะ
เดี๋ยวเราไม่มีชีวิตอยู่
เฮ้ยอื้อหือเธอไปกับเรารอดทุกคน
รอดที่นี้คือ
ค่ะรอดเหลือแต่แขนแต่ขากลับมาบ้าน <laughs> ยอกละเล่นละเล่น
รู้อยู่
อ๋อ รู้อยู่แม่เก่งนะเนี่ย อืมอันนี้เรียนปีอะไรครับเนี่ย ปีกระต่ายไม่เอานะปีกระต่ายปีฉลูอย่างนี้ไม่เอานะ
ร้อนเลย
<laughs> อ๋ออันนี้เรียนปีอะไรปีอะไร
ให้ให้ทายให้เดา
ให้ถ่ายเดี๋ยวขอดูรูปสักนิดนึง โอ้กระโปรงยาวๆอย่างเงี้ย
โอ๊ย
ปีหนึ่ง อ้าวถูกไหมโอ้โหปีสองอ่ะจิบหายละคำ
เดาอะไร
ฮะอะไรนะ
เออเดาอะไรก็ผิดหมดเลย
เออก็ขนาดซื้อหวยยังผิดเลย <laughs> เอาเลยเธอจะเอาอะไรมากอืมสรุปเธอไม่เฉลยอ่ะเนี่ยโอ้ปีสี่สุดยอดสวัสดีครับพี่
เอ้า
เราเป็นน้องเธอ
ปีอะไร
เราปวสปีสอง
ปวสปีสองก็เทียบ
ยี่สิบเรายี่สิบอยู่เลยครับ
ครับ
เป็นไงเธอเธอเท่าไหร่ปีสี่เท่าไหร่วะเนี่ย
ห่างกันสองปีอ่ะก็นับไป
ยี่สิบแปดยี่สิบสองยี่สิบสองอุ้ยถึงก็จะง้างหมัดต่อยเลยผิดผิดผิดยี่สิบสองยี่สิบสองตอนเด็กเราไม่ค่อยเรียนคณิตไงเรานับเลขผิดผิดถูกถูกอืม
ผิดเป็นครู
ใช่ผิดเป็นแฟนเอ้ยผิดเป็นครูผิดเป็นครูถูกแล้วผิดเป็นครู
อยู่คนเดียวเหรอ อยู่อยู่คนเดียว
อยู่ ครับถ้าอยู่หลายคนก็จะนั่งกันเยอะๆเลยหลายคนอันนี้อยู่คนเดียว <laughs> หยอกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอืมอันนี้อยู่หอหรือว่าบ้านหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยว อยู่อยู่หอที่มีหลังคา
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็
<coughs> พอจะมี location ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาระวงระเบิดวาง
ไปที่อื่นนะ
<laughs> ก็ไม่ใช่เราคิดถึงไงเราก็เลยอยากไปหาแวะเวียนไปหา
เหมือนผีเลยอ่ะ
เออเออเฮียพูดยังไงวะได้แวะเวียน <laughs> นึกถึงสัปเหร่อเลยยังไม่ได้ดูกับเขาเลยเนี่ย
เออเหมือนกันเลย
เธอต้องไปดูกับเราแล้วล่ะอืม
ไม่มา
ฮะฮะไม่ว่างเลยใช่ไง
เฮ้ยอันอันนี้อันนี้อันนี้ปิดปิดปิดเทอมหรือว่าอะไร
ปิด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 เทอมครับผมใช่
มันปิด
<laughs> ยอมปิดเทอมครับ
เปิดตอนไหนอ่ะปิดนานยังอ่ะ
ปิดไม่นานเราเพิ่งปิดเนี่ยได้อาทิตย์เดียวอยู่เลยทำไมอ๋อเธอพอเธอว่างปุ๊บเธอจะชวนเราไปดูสัปเหร่อ
ยัง
ไม่เป็น
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอากระโปรงกระเป๋าใส่เสื้อผ้ารอไว้ <laughs> อ้าวไม่ใช่ไงยังไม่ว่างเหรอ
นะเห็นไหมลืมแล้วจะถามอะไร
เออเธอจะถามอะไรเรา
ลืมแล้ว
อือหือลืม
เธอพูดขึ้นก็
เธอลืมเราง่ายเกินไปแล้วเนี่ยอืมเราก็รู้จักกันมานมนานแล้ว
เมื่อกี้เหอะ
อืมอ้าว <laughs> อ๋อนึกว่านานแล้วขอโทษอืม
ยี่สิบจริงดิ
ครับทำไมหน้าเราไม่ให้ยี่สิบเลยใช่ไหม
ดูดูเหมือน
เหมือน
เออช่างมันเถอะ
เออเออเอออันนี้เปิดอะไรบทสวดเลยนะ
ได้ยินปะ
ได้ยินดิ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอันนี้เธออยู่จังหวัดอะไรแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
น่าอยู่กรุงเทพ
อ่าเราตามถูกแล้วเธออยู่กรุงเทพแต่เราจะไปหาเธอที่กรุงเทพ อืม
เธออยู่ไหน
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงวัด
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่กำแพงเพชรกำแพงเพชร <laughs> ให้คนไปอยู่กำแพงวัดซะละเราไม่ใช่เด็กวัดนะเนี่ย อืมเราไม่ใช่เด็กวัดเราเด็กเธอเฮ้ยนี่
เอ้ย
เป็นไงเฉียบ
เป็น เกียบ
อะไรนะ
เกียบ
เฉียบปะล่ะเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย
ผม
คมครับ <laughs> ไม่รู้จะตอบอะไรครับ อืม
โอ้ย
เราเพิ่งแบบกลับกลับมาเล่นเลยนะเจอเธอคนแรกเลยเราเข้ามาเนี่ย
ร้อน จริงจ้ะ
จริง
เดี๋ยวจริงเหรอ
จริงครับผมจริงครับผม จริงครับ อืมเราจะโกหก
เจอเราคนแรกก็ก็เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ <laughs> เหงาไงแล้วเราเหงาไงเธอ
เออ
เราไม่มีเพื่อนคบอ่ะ
จริงดิ
ใช่เธอมาคบกับเราเอ้ยเธอมาเป็นเพื่อนกับเราวะล่ะ
เฮ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ
เออเธอต้องสงสารเราแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ยังเราพูดขนาดนี้ยังไม่คบกับเราอีกเอ้ยยังไม่ยังไม่ เออคบเออคบเป็นเพื่อนกับเราอีก
นี่ไงเป็นเพื่อนกันแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนรัก
โอเคเพื่อนรัก
ไงเราสนิทกับเธอแล้วเนี่ยรู้ไหม
อืม เราคุยเป็นกันเองได้
ใช่เพราะเราเป็นเพื่อนกัน
อืมใช่
เราฉันช่วยฉะว่าเราสนิทกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เพราะว่าสีลีเรายังเหมือนกันเลย อืม
เออใช่ใช่
เป็นไงโอ้โหเพื่อนรัก พรุ่งนี้ไปเรียนไหมครับเพื่อนรัก
สอนครับ พรุ่งนี้วันหยุดครับเพื่อนรัก
อ้าววันหยุดอะไรวะเนี่ย <laughs> คือวันหยุดอะไรวะเนี่ยเพื่อนรักเราไม่รู้เลยเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เป็นวันหยุดที่ไม่มีเรียนไง
อ๋อโดดเรียนนั่นเอง <coughs> อ๋อไม่ใช่อ๋อ อ๋อไม่ได้โดด
ไม่ใช่
อ๋อวันว่างวันว่าง
เออใช่แล้ว
เฮ้ยกลับบ้านดีครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอ้าวอ้าวไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เหรอ
เพิ่งขึ้นมา
อ๋อ นึกว่าไม่คิดถึงพ่อไม่คิดถึงแม่ซะแล้ว
อุ้ยอย่าพูดถึงคิดถึงเลยตอนเนี้ย
คิดถึงเราอะไร หยอกล้อเล่น <laughs> เออเธออย่ายิ้มดิเธอเส้นตื้นแต่
กาม
เออเธอก็อย่าขำ
กามค้าง
แล้วเธออย่าไปบอกคุณครูนะว่าการบ้านไม่เสร็จเพราะเราอะ
<laughs>
อย่าไปฟ้องนะ
เพราะเธอ
เราไม่เกี่ยวนะ
No.
เราแค่
เพราะเธอ
อ่ะเอ้า เธอนี่มาโยนความผิดให้เราเดี๋ยวเราก็โดนคุณครูเธอเรียกเข้าฝ่ายปกครองหรอก
ไม่มีหรอก
อ๋อไม่มีไม่มีใช่ไหม
มหาลัยไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหม
อะไร
เฮ้ยบักชีดา
อุ๊ย พูดจากน้ำติ
บอหูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมไม่รู้ครับผม
อืม หมายถึงพูดภาษาอีสานได้
ว่าว่าเป็นเอ้ยพูดพูดไม่เป็นครับพูดไม่เป็นแม้แต่นิดเดียว
อืม
เราฟังไม่รู้เรื่องด้วยเธอ
แม่นแม่นบ่
แมนครับผมเอ้ยใช่ครับผม
ชัดแจ๋วนะ
บอกไม่ <laughs> ไม่ชัดเอ้ยไม่ชัดไม่ชัด
เอาดีเอาดีเป็นคนไหน
เรา กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
แมนครับผม
อีลิท
อีดีครับบ่ได้ตัวครับผม อ้าวบ่เสือบ่เสือบ่เสือเสืออะ
อ่ะกำแพงเพชร
เสือบ่เด้
กำแพงเพชรพูดอี
แมนครับพูดเว้าอีสานครับผม
อู้
เว้าผู้เดียวเว้าอีสานผู้เดียวคนอื่นบ่เว้า
ชอบชอบชอบ
เฮ้ยเธอรักเราเหรอเนี่ยเอ้ย
ชอบชอบผู้ชายพูดอีสาน
อ๋อ อ๋อ หนึ่งในนั้นแล้วเราพูดอีสานว่ะอืมเธอต้องชอบเราแล้วล่ะ
<laughs> ชอบคนเส้นตื้นเหรอ
อ๋อครับเอ้ยใช่ครับผม
ติดเล่นนะเราอะ
ติดเธอเอ้ยติดเล่นด้วยติดเธอด้วยเออสองอย่างนั่นแหละ
ดูทรงเจ้าชู้เนี่ยเจ้าชู้เนี่ยเจ้าชู้เนี่ย
เออ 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 โอ้ทำไมว่าเราเจ้าชู้ทุยเจ้าชู้เนี่ยเจ้าซู้อะเจ้าชู้เนี่ย
เจ้าชู้สะกดไม่เป็นอะ
ทำไมอะ นี่เราก็สะกดไม่เป็นอะตั้งแต่เจอเธอนี่เราสะกดคำว่าเจ้าชู้ไม่เป็นเลยอะ เป็นไงเธอเป็นไงคมไหม
ไม่
คมไหม
ไม่คม
โอ้โหจบเลยอุตส่าห์เล่นมุกนี้ให้เธอเลยนะ อืม คุยตั้งนานไอจงไอจีอะไรเราก็ไม่เห็นได้เลยวะเนี่ย ที่จริงมันต้องพิมพ์มาให้แล้วนะเธอ
ปกติเธอคุยเธอได้ปะ
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ เย้
แต่น่าเธอและ
สิ
แต่น่าจะเป็นเธอแต่น่าจะเป็นเธอคนแรกนี่แหละ
บ่งบอกนะ
ที่จะให้เราเนี่ย
เรามีอยู่หน้าโปรไฟล์นะ
ชื่ออย่างนี้เลยเหรอ
ชื่อยังไง
<laughs> เต็มอย่างนี้เลยใช่ไหม ชะเอ ยังไงอะ กดดูเออโอ้โห อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเราก็โง่ตั้งนานนะ แล้วกดดูแต่รูปไงครั้งแรกเราไม่ได้สังเกตชื่อไง
อืม
อืม อันนี้คือหิวแล้วการบงการว่าไม่ทำแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ้าเธอชวนคุยก็คุยไง
เออเออเราขอโทษ <laughs> อืม
เออชวนคุยสนุกดีก็เลยไม่ทำแล้ว
อ๋อ
เอ้ยแต่เธอเหมือนคล้ายๆเพื่อนเพื่อนนี่เลย
อือฮึ
คำพูดคำจาอย่างนี้เลย
อืม
เจ้าชู้
อ๋ออันนั้นน่ะเป็นได้แค่เพื่อนเธออันนี้เราเป็นอย่างอื่นนะไม่ใช่เพื่อนเธอ <laughs> อยาก <laughs>